สเตเดียมนะครับ เราไปชมการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีก 2014 ครับสิงห์ท่าเรือครับวันนี้เจ้าถิ่นครับ ทางด้านธิติพันธ์นะครับไปยืนไว้ มาเร็วยิงลูกนี้แล้วโอ้โหชนคางกระดอนมามงซ้ำเรียบร้อยครับ 1-0ครับเอริกปาตาลูครับ คนที่ทำประตูให้ทีมเยือนเมืองทองขึ้นนำ โอ้ลูกฟรีคิกของมาริโอครับและกระดอนกลับมาปาตาลูมงเข้าไปครับ
โอ้ลูกนี้
ประตูขึ้นนำ
ถือว่ายิงได้ดีครับจังหวะยิงของมาริโอยูรอฟสกี้นะครับบอล ผ่านกำแพงครับแล้วก็ไปชนคานบนลงมาครับโอ้โหแล้วจังหวะซ้ำต้องชมครับอิริกปาตาลูครับ เติมเข้าไปเร็วจริงๆครับเนี่ยแฟนบอลทีมเยือนครับได้เฮเลยครับเดี๋ยวเรามาดูภาพช้ากันครับ ออกนำไปก่อนเลยครับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดครับ1ประตู
ทดเวลาเจ็บตัดเข้าสู่ทีที่2แล้วนะครับ ดัสกรปั่นเข้ามาลูกนี้แล้วออกมาปัดเอ้าแล้วบอลหลุดเข้าประตูไปป่ะครับโอ้เรียบร้อยครับ โอ้2-0ลูกนี้ แม่ต้องดูว่าโดนใครหรือเปล่าครับแต่ว่าบอลมันเข้าไปที่เสา2นะครับลูกนี้
โอ้โห
โอ้โหเป็นลูก เตะมุมของดัสกรเลยหรือเปล่าที่ได้ประตูแล้วดูภาพช้าครับ
นี่แหละครับกำลังพูดไม่ขาดคำว่าไม่ให้เสียประตูที่2ครับสุดท้ายในจังหวะนี้มาเสียประตูที่2จนได้ครับทางด้านสิงห์ท่าเรือ น่าจะเป็นจังหวะที่ดัสกรทองเหลาก็เปิดแล้วก็บอล โอ้โหปัดไม่อยู่ครับทางด้านชนินแซ่เอียครับบอลเสา2เลยครับตำรวจพยายามที่จะปัดแล้วนะครับแต่ว่าปัดไม่โดนนะครับดูกันอีกครั้งครับจังหวะนี้ครับ นี่ครับเปิดลูกติดมุมบอลไซส์นี่ครับโอ้โห โอ้ไปโดนศีรษะทางด้านปาตาลูหรือเปล่าครับจังหวะนี้
โอ้ไม่ เหมือนกับไม่โดนเลยครับเหมือนกับโดนเสาฉลับเหมือนกันเดี๋ยวดูอีกครั้งครับภาพช้า
เดี๋ยวดูทางนี้ครับ ปิยพลก็ยืนอยู่ครับเดี๋ยวต้องดูครับ
โอ้โห ครับตรงนี้น่าจะชัดกว่า ดูตรงนี้ครับ โอ้โห
ก้ำกึ่งอยู่นะตอนนี้
คือ ยังไม่ชัดครับ แต่ปิยพลเนี่ยเขาบอกว่าโดนเขานะครับแต่ว่า
สกรบอกว่าเขายิงเข้าครับ
เขายิง คือภาพมันยังไม่เคลียร์ครับเดี๋ยว จะได้สวนครับปาตาลูเปิดขึ้นมาเอาครับโล่งเลยครับมาริโอ กระชากไปแล้วเปิดเลี่ยนมาธีรศิลป์เข้าขวายิงลูกนี้เรียบร้อยครับ3-0ครับธีรศิลป์แดงดาครับเอาจนได้
โอ้โหต้องชมครับจังหวะนี้การเปิดบอลของมาริโอยูรอฟสกี้ครับได้บอลจากริมเส้นด้านซ้ายครับแล้วเปิดบอลนี้โอ้โหมาเข้าทางพอดีของจังหวะวิ่งของธีรศิลป์แดงดาครับยิงแบบไม่ต้องจับเลยครับแปไป โอ้โหย้อนไปเสา2เลยครับเข้าไปเป็น3-0ครับแล้วก็เป็นประตูที่8ครับของธีรศิลป์แดงดาในศึกฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกครับนี่ครับคุณพ่อคุณแม่ก็ตามมาเชียร์ครับดีใจครับที่ลูกชายของเขาทำประตูได้ครับโอ้โหน้องสาวนี้ก็พาฟุตบอลหญิงครับไปแข่งขันชิงแชมป์โลกได้แล้วครับ ที่แคนาดานะครับดูครับจังหวะมาริโอยูบลอฟสกี้เปิดบอลไซด์เข้ามาเข้าทางของธีรศิลป์แดงดาครับวิ่งมาแล้วก็แปะเน้นๆครับ3-0ครับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดครับบุกมานำครับทางด้านสิงห์ท่าเรือครับจากธีรศิลป์แดงดาครับ
เป็นประตูที่ถือว่ารู้เข้าขารู้ใจครับมาริโอกับธีรศิลป์ครับ
แล้วก็
เรายิงแบบไม่ต้องจับเลยครับธีรศิลป์
สวมปลอกแขนกัปตันทีมแทนดัสกรทองเหลาด้วยครับธีรศิลป์แดงดา ก็คงจะเล่นกับทีม SCG
เมืองทอง อาทิตย์ลากเข้าไปเปิดยัดเข้ามาลูกนี้เสาสองจับบอลลงมาก่อนโยกมิลานแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยครับ4-0ครับมิลานบูบาโลครับ
โอ้โห
ลูกนี้ถือว่ายิงแบบนิ่งๆนะครับใจเย็นมากๆ
เอาจนได้ครับมิลานบูโรครับก่อนหน้านี้เขายิงประมาณ 3-4 ครั้งนะครับแต่ว่าบอลก็ไม่เป็นใจครับแต่ว่าพอมาจังหวะนี้ครับ เอาจนได้ครับยิงด้วยเท้าขวาครับไปเสา2ครับมาซิเซฟครับชนินเซ่ครับช่วยทางนัด SCG เมืองทองครับบุกมานำครับทางด้านสิงห์ท่าเรือครับ4-0ครับดูกันอีกครั้งครับจังหวะนี้บอลหลุดไปหมดเลยครับจับ1ครั้งครับ ก็โยกมาขวาแล้วก็นี่ครับแปะเน้นๆครับ4-0นะครับแล้วก็เป็นประตูที่2ของเขานะครับ หลังจากก่อนอันนี้ทำมาแล้ว1ประตูครับดูครับยิงแน่นอนมากครับจังหวะนี้เน้นๆครับ ยิงแปรครับไปเสา2ครับบอลตรงตะข่ายครับ4-0ครับ SCG เมืองทองบุกมานำสิงห์ท่าเรือครับ
ก็ลงมาใหม่ๆครับเดียวแรงนี่ยังเหลือเฟือครับมิลานบัวโลการเล่นของตัวล้ำหน้า โดนฉกไปครับแล้วผู้ตัดสินครับเอาลงกรฝีมือช่างกระเป๋านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับเป็นว่าสิงห์ท่าเรือวันนี้เปิดแพ้สเตเดียมครับแพ้ต่อทีมเยือน SCG เมืองทองไปครับ0-4
โดยทางด้านของ SCG เมืองทองยูไนเต็ดครับได้ประตูจากอิลิกปาตาลูครับนาทีที่ 22 ครับจากลูกโหม่งครับหลังจากนั้นก็ในช่วงทดเวลาของครึ่งแรกครับ เป็นจังหวะปิยพลปริชกุลครับมาทำประตูที่ 2 ให้ทางด้านเมืองทองนำครับแล้วก็ธีรศิลป์แดงดาครับมาทำประตูที่ 3 นะครับในนาที 55 และก็มาปิดท้ายด้วยมิลานบูบาโรครับ4-0ในนาทีที่ 85 ครับทำให้ SCG เมืองทองยูไนเต็ดครับบุกมาเอาชนะสิงห์ท่าเรือครับทำให้พวกเขามี30 คะแนนจาก 14 นัดครับก็นำเป็นจ่าฝูงต่อไปครับขณะที่สิงห์ท่าเรือนะครับ 14 นัดเองก็มี 21 คะแนนครับ
ก็ถือว่าเป็นชัยชนะที่สวยงามครับของจ่าฝูงครับ SCG เมืองทองอีกเกมหนึ่งนะครับ ครับวันนี้ครับ เวลาของการถ่ายทอดสดของเราก็หมดเวลาแต่เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับการ ชมไฮไลท์ครับของทุกคู่ครับก็เดี๋ยวเราชมกันได้ครับทางรายการ Match of the Day ครับ ซึ่งก็จะมี จัดกันหลังจากที่จบเกมทุกเกมนะครับ เกมนี้สิงห์ท่าเรือ0